เรื่องนี้คือง่ายมากสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องใช้หนี้เธอไม่เห็นหรอ เธอไม่เห็นหรอดิวอริสราเนี่ยเราเป็นคนอื่นสิเข้าเรือนจำไปแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ปะก็ต้องพูดตรงๆว่าดิวอริสราเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลนึกออกว่าแม่แต่เราอยากจะบอกว่าอันเนี้ยพี่อยากให้ทุกคนให้ลอง ลองให้โอกาสคนสักครั้งหนึ่งนึกออกปะคืออย่างนี้พี่จะเล่าให้ฟังก่อนวันพี่พี่จะเล่าให้ฟังวันที่พี่ล้มนะทุกคนเวลาล้มอะมันมีเหตุผลอะไรต่างๆนานาแล้วแต่คนจะมีเหตุผลอะไร
คุณผู้ชมครับจากคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างนาราเคปกระเทยกับดิวอริสรานั่นเองเนี่ยซึ่งนาราเนี่ยก็ได้มีการเล่าเรื่องราวต่างๆที่ตนเองเนี่ยอยู่ด้านในนะฮะว่าถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยจะโดนอะไรยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของดิวอริสราเนี่ยก็เป็นที่จับตามองอย่างมากของสังคมครับคุณผู้ชมกับการติดหนี้หกสิบสองล้านของมาดามเมนี่นั่นเองเนี่ยฮะซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็เริ่มถูกขุดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยดิวเองก็ยังอยู่ต่างประเทศนะแล้วดิวก็ยืนยันว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวมาชี้แจงทุกประเด็นที่หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วก็สังคมสงสัยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมรวมถึงจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจที่กองปราบอีกด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางมาดามเมนี่เนี่ยก็ได้มีการแจ้งความเอาไว้แล้วที่กองปราบนั่นเองครับแล้วก็บางเรื่องเนี่ยที่ไม่จริงเนี่ยดิวเองก็บอกว่าไม่อยากให้เอาคนใกล้ตัวหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องนะรวมถึงรูปภาพของน้องไซรัสนะก็ไม่อยากให้เอามาเกี่ยวข้องนั่นเองกับหน้าสื่อที่มันเกิดเรื่องราวขึ้นนะฮะนอกจากนี้เนี่ยดิวเองก็ได้มีการมาเขียนโพสต์ร่ายยาวก่อนหน้านี้นะบอกว่ายอมรับกับสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมหลังจากนี้เนี่ยอยากจะให้สังคมเนี่ยให้โอกาสและก็ขอโอกาสจากสังคมนั่นเองนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังนาราก่อนครับคุณผู้ชมกับเรื่องราวที่นาราเนี่ยได้มีการเล่าแล้วก็เปรียบเทียบกันเอาไว้นั่นเองครับ
ในเรื่องของพี่ดิวอริสราทุกคนเห็นปะพี่ดิวอริสราเนี่ยคล้ายๆกับนาราเคปกระเทยเพราะว่าอะไรมันเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินเหมือนกันนี่คือตัวอย่างของคนที่ใช้เงินเกินตัวนะเว้ยแกมันคือตัวอย่างของคนที่ใช้เงินเกินตัวของจริงฉันอยากจะบอกว่าอะไรรู้ปะแม่ เรื่องนี้คือง่ายมากสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องใช้หนี้เธอไม่เห็นหรอ เธอไม่เห็นหรอดิวอริสราเนี่ยเราเป็นคนอื่นสิเข้าเรือนจำไปแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ปะก็ต้องพูดตรงๆว่าดิวอริสราเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลนึกออกว่าแม่แต่เราอยากจะบอกว่าอันเนี้ยพี่อยากให้ทุกคนให้ลอง ลองให้โอกาสคนสักครั้งหนึ่งนึกออกปะคืออย่างนี้พี่จะเล่าให้ฟังก่อนวันพี่พี่จะเล่าให้ฟังวันที่พี่ล้มนะทุกคนเวลาล้มอะมันมีเหตุผลอะไรต่างๆนานาแล้วแต่คนจะมีเหตุผลอะไร หนึ่งพันหกร้อย คนดูสวัสดีค่ะตอนที่พี่ล้มแม่ฉันตัวคนเดียวเว้ยฉันไม่มีผู้ใหญ่ฉันไม่มีแม่ฉันมีแม่ที่คอยให้คำปรึกษาแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแยะมากมายฉันไม่มีเพื่อนฉันไม่มีอะไรแม้กระทั่งแฟนนู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างอะมาคอยให้กำลังใจณวันนั้นน่ะเราอะทำทุกสิ่งทุกอย่างวันนั้นที่พี่ลงมาพวกแกเชื่อปะฉันอยู่กับตัวเองเว้ย ฉันได้อยู่กับตัวเองแต่ฉันเข้มแข็งที่ไหนที่ฉันรู้สึกว่าที่ฉันไม่ทำให้ตัวเองจะต้องไปอยู่ที่ที่มันไม่ใช่อย่างเช่นซาเขโซเตซายเตฉันเก่งปะอุ้ยพูดแล้วก็จะร้องไห้ฉันเข้มแข็งมากอ่ะคือมึงดูอย่างมึงดูอย่างพี่ดิวนะเว้ยคือมันกลายไปที่ว่าอ่านระระดับเขาอะเพื่อนในวงการอ่ะก็สามารถช่วยกันได้คนละล้านสองล้านเขายังมีความน่าเชื่อถือมากกว่าฉันนะทุกคนนึกออกปะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะแต่กับฉันนะเธอคิดดูฉันตัวคนเดียวอ่ะเธอว่าฉันเก่งปะฉันหันไปมองหาใครก็ไม่เจอนะเว้ยตอนนั้นขอแม้กระทั่งโอกาสยังไม่ได้ขายเคฟจะขายได้วันละสองร้อยแล้วมันมันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันมีคือการที่ฉันใช้หนี้ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายที่จะเข้าไปมอนนี่วันนี้เป็นวันเข้าเรือนจำวันแรกวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ปะ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสองใช่ปะวันนี้เป็นวันที่ฉันเข้าเรือนจำครั้งแรกเว้ยแกเฮ้ยตลกปะตลกปะแม้กระทั่งเราก็ดังเปรียบเทียบน้อยถ้าเป็นดิวอริสราเนี่ยตอนนี้ลุกขึ้นมาสู้แป๊บเดียวคือจบหกสิบสองล้านแป๊บเดียวจบนึกออกปะใครๆก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือยังไม่ต้องมาเข้าเรือนจำด้วยแต่กับฉันเว้ยฉันเป็นคนที่แบบสู้และเก่งมากอะแกโลกใบนี้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเธอดูอริสราตอนแรกเป็นไงคนซ้ำเติมปะคนอยากเป็นดิวอริสราคนอยากเป็นดิวอริสรานู่นนี่นั่นแต่วันที่เกิดเรื่องเกิดราวคนอยากซ้ำเติม